สิบท่านครับที่เป็น lucky fan ครับเรามีการแบ่งโซนกันแล้วนะครับต้องขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับเข้าสู่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับวันนี้ผมฟิลไลทีนะครับขออนุญาตต้อนรับนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับรวมถึงโซนโซนด้วยที่ตอนนี้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวในช่วงนี้เนี่ยเชิญชวนครับ
มัน เหมือนเราเพิ่ง เจอกัน เลย ได้ครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้แบบเปิด
ที่ช็อปครบสองพัน บาทครับคุณจะมีใบเสร็จนะครับเก็บไว้ให้เรียบร้อยด้วยและ
วันนี้ก็มา
เรา
เดี๋ยว
มา
มาในนามอะไร
ที่มีบัตรนะครับ
วันนี้มาในนามของแบรนด์
เก็บไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับเมื่อผมจะได้อ่านบัตรเป็นรายชื่อใครขึ้นมา
อากิมีครับ เป็นแบรนด์เครื่องนอนแล้วก็ มา เป็นกำลังใจให้กับห้างสรรพสินค้าปิ่นเกล้าโฉมใหม่
ให้แสดงหลักฐาน ได้เข้าไปประจำอยู่ในแต่ละโซนนะฮะเราขออนุญาตเริ่มที่โซนแรกกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะจับ lucky fan สิบท่านสิบคนนะครับที่จะไปอยู่ที่ชั้นหนึ่ง
คือแบบ เราเดินมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ คือก้าวเป็นเด็กเพชรบุรีใช่ไหมครับแล้วก็ เวลาที่เรา จะขึ้นมาเรียนมาเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ย เราก็ มาจาก
โซนแรกก่อนเลยนะครับโซนที่หนึ่งนะครับเราเรียกว่าเป็นโซน beauty
นั่งรถตู้มาที่สายใต้ใกล้ๆเนี่ยแล้วก็มาเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยที่นี่
เดี๋ยวเราจะได้มาลุ้นกันนะครับว่าโซนท่านไหนจะ
ก็โหวันนี้เปลี่ยนโฉมใหม่
ชั้นหนึ่งซึ่งแต่ละโซนแต่ละชั้นจะมีสิ่งที่เรียก
ปรับโฉมใหม่แล้วก็ทำให้เราแบบช็อปง่ายขึ้นช็อปเพลินขึ้น
ซีรีส์นะครับอยู่หมดเลยนะครับ
และมีอาหารให้กินโหเยอะมากมีของกินอร่อยๆเยอะมาก
enjoy ต้อนรับทุกท่านทุกโซนนะฮะเอาแหละมาเริ่มที่ท่านแรกกันก่อนเลยครับ
ตั้งแต่เปิดมาห้างเปิดมาเราได้แบบมีโอกาสได้เดินชมหรือยัง
โหถ้าโฉมใหม่วันเนี้ยวันแรก
สำหรับ ท่านไหน
วันแรกเลยที่ได้มาสวยมากบรรยากาศดีมากน่าเดินมาก
beauty นั่นเอง
คิดว่าใครที่ได้มาก็น่าจะ น่าจะมีความสุขแล้วได้ครบทุกอย่างทั้งของกินทั้งได้ช็อปทั้งมีมีธนาคารครบอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะครบมากที่นี่ครับ
เรามาในนามของเครื่องนอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับในนามของเครื่องนอนอากิมีครับ
แบรนด์ของเรามีอะไรดี
คือก้าวคิดว่าการนอนอ่ะมันสำคัญมาก เราทำงานอย่างเงี้ย แปดชั่วโมงอ่ะหนึ่งในสามเลยนะของของชีวิตเราในแต่ละวันอ่ะที่เราต้องนอนเพราะฉะนั้นก้าวก้าวเลยให้ความสำคัญกับการนอนมากๆแล้วก็อีกอย่างคือก้าวเป็นโรคภูมิแพ้ง่ายขึ้นง่ายมากภูมิแพ้จากไรฝุ่นจากฝุ่นต่างๆอย่างเงี้ยครับ การนอนอ่ะ มันต้องโดนตัวเราอ่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกแบรนด์ที่ เน้นเกี่ยวกับ การแพ้ป้องกันการแพ้วันภูมิแพ้ก็เป็นแบรนด์นี้ที่ที่เขามีเส้นใยที่ทออย่างละเอียดอะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็ทำให้เราแบบมั่นใจในการนอนแล้วก็นอนอย่างสบายใจเพราะว่าเราไม่แพ้
เรามีทริคยังไงอะด้วยความที่เราเป็นโรคภูมิแพ้มันแบบมันจะค่อนข้างละเอียดอ่อนในเรื่องของแบบการนอนด้วยนะ
ใช่ครับ อย่างแรกเลยคือเราก็ เราต้องปรึกษาหมอ ถามหมอว่าแบบเราแพ้อะไรบ้างแล้วก็เหมือนเราก็จะระวังตัวในการในการใช้ชีวิตมากขึ้นอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นแบบฝุ่นอย่างเงี้ย ยิ่ง พี เอ็ม สองจุดห้าก่อนหน้านี้คือก็แบบ สิวเห่อขึ้นข้างแก้มเต็มไปหมดเลยครับ แล้วเราก็ต้องแบบไปรักษาซึ่งมันแบบแย่มากเรื่องฝุ่นตอนนี้คือแบบ
เออ
โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะคือฝุ่นมันแย่จริง
แต่เรียกว่าแบรนด์นี้ก็คือแบบว่าเหมือนเขาเตรียมมาแล้วสำหรับแบบคนเป็นภูมิแพ้เนาะ
ๆใช่ครับ แบรนด์อากิมิก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้การแพ้ของเราน้อยลดน้อยลงครับ แล้วก็มีให้เลือกหลากหลายแบบหลากหลายรุ่นก็สามารถเข้าไปช็อปกันได้ครับที่นี่ก็มีช็อป
เออ พูดถึงอ่ะความแพ้มาแล้วก็ต้องโยงเข้าถึงว่าตอนเนี้ย พี เอ็ม สองจุดห้ามันค่อนข้างที่จะแบบหนาแน่นเนาะแล้วเรามีวิธีการดูแลตัวเองยังไง
เรื่องฝุ่นนะตอนนี้คือ มันแย่มากมันแย่มากๆแล้วก็เหมือนเรา เราไม่อยากจะออกไปข้างนอกด้วยซ้ำอะครับก็อย่างแรกเลยคือแมสต้องกลับมาแมส พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ต้องเป็นแมสที่มีคุณภาพแล้วก็อยากให้เวลาออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยเช็คเช็คเช็คอากาศนิดนึงให้ทุกคนเช็คอากาศแล้วก็ดูว่าตรงนี้ของเราอากาศเป็นยังไงใส่แมสถ้าทางให้ดีก็ใส่แมสหรือว่าหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่อยู่ข้างนอกอาคารที่จะต้องโดนฝุ่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ อาจจะหลีกเลี่ยงไปก่อน แล้วก็ที่สำคัญก็ ใครที่แก้ปัญหาเรื่องฝุ่นได้
เออ
ช่วยเร่งแก้ปัญหาเรื่องนี้ด่วนเลยนะครับ
เออ
มันเป็นปัญหาที่
ไม่ไหวแล้วเนาะ
จริงๆอากาศอ่ะเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่มันจะต้องดีอ่ะเพราะว่า อากาศมันต้องสะอาดเพราะว่าคนเรามันต้องใช้อากาศอ่ะเพราะฉะนั้น ต้องแก้ไขจริงๆเรื่องแรกคือเรื่องฝุ่นนี่สำคัญมากครับ
อ่าค่ะให้พี่ก้าวฝากงานวันนี้หน่อย แบบเชิญชวนให้แฟนๆแบบมาเที่ยวงานเที่ยวเซ็นทรัล
ครับ ครับก็อยากจะ ชวนทุกๆคนนะครับมาเที่ยวมา มาช็อปกันที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าโฉมใหม่นะครับเขาปรับโฉมใหม่ให้ช็อปสบายแล้วก็ให้สนุกสนานไปกับทุกๆทุกๆร้านมีทั้งช็อปทั้งกินทั้งเล่นทั้งเที่ยวก็อยากให้มา ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้ากันเยอะๆนะครับปรับโฉมใหม่ เลิศมากครับ
และใช่ค่ะเมื่อวานอ่ามีงานเปิดตัวซีรีส์
ครับ
ใช่ไหมของเราเป็นไงบ้างบรรยากาศเมื่อวาน
ใช่ ว่าก็เป็นเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่ก้าวรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนรอดูมากๆคือเรื่องมรดกมืดอย่างแรกเลยคือพระเอกเป็นพี่เคนภูมิภูมิ
เออ
ซึ่งมาร่วมงานกับช่องเจ็ดเป็นครั้งแรกก็เป็นอะไรใหม่ๆแล้วอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองคือก้าวคิดว่า มรดกมืดอ่ะเป็นเรื่องใหม่ที่ ช่องเจ็ดไม่เคยมีมาก่อนเป็นแนวใหม่ๆ ใครที่ชอบแนวสืบสวนสอบสวนแนวฆาตกรรมแนว thriller horror อย่างเงี้ยน่าจะชอบกันเพราะว่าเป็นแบบ mood ใหม่ๆ mood แบบทึมๆมืดๆแล้วก็ ไปดูกันว่าใครจะได้รับมรดกนี้ไปแล้วก็ ใครจะเป็น บอกไม่ได้จริงๆมัน spoil ไม่ได้เพราะว่า
เฮ้ย spoil เหรอคุณ spoil เหรอ
ทุกๆ detail ทุกๆอย่าง มีความหมายหมด แล้วก็บอกเลยว่า peak แน่นอนมีหักมุมแน่นอนอืม
และใช่เมื่อวานมีโชว์บนเวทีด้วยนี่ได้ร้องเพลงกับพี่โรสศิรินทิพย์
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
เพลงของเพลงเป็นเพลงประกอบละครซีรีส์เรื่องมรดกมืดครับแล้วก็กับพี่โรสศิรินทิพย์ซึ่งพี่โรสคือร้องเพลงดีมากแล้วก็เสียงเขาสูงมาก
เออ
แล้วเราต้องไปร้องคีย์พี่โรส
เออ
โหดมาก แต่พี่โรสคือแบบสอนสอนก้าวบอกก้าวแล้วก็ให้เทคนิคก้าวในการร้องเนี่ยก็ก็เลย มั่นใจมากขึ้นที่จะร้องกับพี่โรสแล้วก็ก็ดีใจครับที่ได้มีโอกาสร้องร้องเพลงกับพี่โรสครับ
แล้วการกลับไปร่วมงานกับช่องเจ็ดคือเราเหมือนการกลับไปแบบกลับบ้านเก่าเหมือนกันเป็นไงบ้างคะความรู้สึกที่แบบได้กลับไปร่วมงาน กับช่องอีกครั้ง
ก็ ก้าวเข้าวงการด้วยการด้วยรายการ The Next Boy Band Thailand นะครับ เป็นรายการประกวดหาบอยแบนด์ซึ่งก็ on air ทางช่อง เจ็ด แล้วก็หลังจากนี้ผ่านไปประมาณตอนนี้ก็คือประมาณเกือบ สิบ ปี ที่เราได้กลับมาที่ช่อง เจ็ด อีกครั้งครับ ก็ดีใจแล้วก็แฟนๆช่อง เจ็ด คืออบอุ่นมาก ในทุกๆแพลตฟอร์มอะครับ ก็จะมีคนแบบว่า ยินดีต้อนรับก้าวหน้านะมาเล่นช่อง เจ็ด อะไรเงี้ยรู้สึกอบอุ่นอบอุ่นมากๆ แล้วก็โดยเฉพาะผู้จัดด้วยทีมทีมแบบ ทีม production พี่ๆนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกคนก็แบบ เอ็นดูเรามาก แล้วก็คอยแบบ entertain เราเพราะ เราเหมือนแบบก็ introvert นิดนึง ก็เลยพี่ๆก็เลย entertain เราเยอะหน่อยนะครับสนุกดี
เห็นว่าแบบพออยู่ในกองเราก็เหมือนแบบ feel น้องในกองอะไรเงี้ยมีแบบพี่ๆคอยให้กำลังใจหรือว่าคอยแบบคอยเล่นคอย entertain เรายังไงบ้าง
ใช่คือก้าวก็เหมือนเป็นเด็กๆน้อยอยู่ในกองเงี้ยก็พี่ๆก็ คือคนที่ก้าวชอบฟังเขามากที่สุดคือพี่เติร์กพี่เติร์กจะมีความแบบตลกธรรมชาติมาก แล้วก็ทุกอย่างคือเขา เขาตลกมาด้วย inner ของเขาเลยโดยที่แบบไม่รู้ว่าตลกได้ยังไง ก็ชอบชอบคุยกับพี่เติร์ก พี่เคนอย่างเงี้ยพี่เคนก็ ชอบเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟัง แล้วก็ชอบเอาขนมมาให้กินเคนฟูปังเงี้ย ก็อร่อยขนมไข่สุดยอดมาก ทุกคน happy ครับมีความสุขมาก
อ่าซีอ่าซีรีส์แบบว่า ในปีนี้จะได้ดูแล้วให้ก้าวหน้าฝากแบบเชิญชวนแฟนๆหน่อยทั้งแฟนคลับเราแฟนคลับพี่ๆทุกคนในกองอะไรเงี้ยให้แบบรอติดตามหน่อยค่ะ
ก็ปีนี้นะครับเก้าก็มีผลงานให้ทุกคนได้ติดตามกันหลายเรื่องมาก ซึ่งก็ถ่ายทำจบแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ก็มีเรื่องมรดกมืดนะครับ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ แล้วก็มีเรื่อง Trouble Maker ด้วยที่เป็นซีรีส์วายเล่นคู่กับพี่แม็กซ์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมี มหกรรมมนุษย์นะครับ ทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีภาพยนตร์ที่กำกับโดยป้าต้อมมารุตนะครับ เรื่องเตี่ยนะครับ ก็ปีนี้มีผลงานให้ทุกคนได้ดูกันทั้งปียาวๆเลยนะครับไงก็ฝากติดตามเก้าในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับ ครับ